และมื้อแรกในวันนี้นะคะบุ๊กก็ทำผัดผักรวมค่ะ แล้วก็ไข่เจียวค่ะ ซึ่งผักเนี่ยบุ๊กซื้อมาจากเกษตรแฟร์เมื่อวานนะคะ ก็มีทั้งถั่วลันเตาแครอทแล้วก็เห็ดหอมด้วยผัดใส่กับซอสหอยนางรมอร่อยมากค่ะทุกคน ซึ่งถั่วลันเตาเนี่ยเป็นพืชที่มีโปรตีนสูงนะคะ ใครที่เบื่อเนื้อสัตว์ก็สามารถกินถั่วลันเตาแทนได้ค่ะ และไข่เจียวของเราก็เป็นไข่ล้วนๆไม่ใส่เนื้อสัตว์อะไรเลยนะคะตอนทอดเนี่ยใช้น้ำมันประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นเองก็จะช่วยลดแคลอรี่ลงไปได้เนาะนี่ ทานคู่กับข้าวกล้องค่ะทุกคนฟินมากๆขอบอก อืมอร่อย ตอนนี้นะคะบุ๊กก็ออกมาซื้อเสบียงค่ะก็จะมาซื้อของสดเข้าบ้านเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้บุ๊กจะซื้ออะไรแล้วไปทำเมนูอะไรบ้าง ตอนนี้เดินมาเจอร้านชานมไข่มุกค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาโลกแตกมาก หลายคนถามบุ๊กว่าช่วง diet ลดน้ำหนักอยู่อยากผอมกินชานมไข่มุกได้ไหมคำตอบเลยก็คือกินได้ค่ะ ถ้าเรารู้จักวิธีกินแล้วก็ trick การกินที่ถูกต้องเนาะ เดี๋ยววันนี้บุ๊กจะมาสอนวิธีการกินชาไข่มุกแบบไม่อ้วนกันค่ะ ซึ่งข้อแรกเลยเนี่ยเราต้องรู้จักสั่งให้อ้วนน้อยที่สุด เดี๋ยวไปดูกันว่าปกติบุ๊กสั่งยังไงค่ะ เอาชานมไข่มุกหวาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นนมอัลมอนด์ค่ะ นี่ค่ะชานมไข่มุกอัลมอนด์นะคะหวาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปกติบุ๊กก็จะสั่งแบบนี้ หรือบางวันอยากกินนมวัวก็จะสั่งเป็นนม low fat ค่ะ แต่ถ้าบางร้านเนี่ยมันไม่มีนมให้เลือกเนี่ยเราก็จะสั่งเป็นแค่หวาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการสั่งอย่างนี้แคลอรี่ก็จะลดลงมาแบบเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ จากปกติประมาณแก้วหนึ่งสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยกิโลแคลอรี่ อันนี้ก็เหลือประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยกิโลแคลอรี่ไม่เกินเนี่ยแหละวิธีที่สองนะคะคือกินแล้วไปออกกำลังกายค่ะ เพราะว่าการกินชาไข่มุกเนี่ยมันก็ให้พลังงานประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยกิโลแคลอรี่เนาะ มันก็เทียบเท่ากับการวิ่งประมาณ สี่สิบ นาทีถึงหนึ่งชั่วโมงอ่าถ้าเราไปวิ่ง สี่สิบ นาทีถึงหนึ่งชั่วโมงมันก็จะเผาผลาญหมด แต่ไขมันสะสมไม่ได้ลดลงนะคะ ชานมไข่มุกต่างหากที่หายไปไขมันยังอยู่ ถ้าเราอยากจะแบบลดไขมันด้วยเราก็ต้องวิ่งเพิ่มระยะเวลา หรือว่าออกกำลังกายหนักมากกว่านั้นอีกเนาะซึ่งทางที่ดีเนี่ยบุ๊กก็อยากแนะนำให้ทำทั้งสองข้อเลยก็คือเลือกชาไข่มุกที่อ้วนน้อยนะคะ แล้วก็ไปออกกำลังกายเพื่อ burn ออกค่ะ อีกข้อที่สามก็คืองดอาหารหลักให้น้อยลงก็คือกินพวกแป้งพวกข้าวให้น้อยลง เพราะว่าถ้าเราจะมากินชาไข่มุกเนี่ยมันคือน้ำตาล แต่ไอ้พวกไข่มุกเนี่ยมันก็คือแป้งมันสำปะหลังที่เอาไปกวนกับน้ำตาลนะคะ มันก็คือแบบแป้งแล้วก็น้ำตาลล้วนๆเลย ถ้าเราอยากกินเราก็อาจจะลดอาหารหลักก็คือกินพวกสลัดหรือว่าเป็นพวกสเต็กอะไรอย่างนี้แทนเนาะไม่กินข้าวมันก็จะช่วยทำให้แคลอรี่แล้วก็แป้งที่เราได้รับมันไม่เกินไปด้วยค่ะ แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ก็คือหาคนกินด้วยค่ะ ปกติเวลาบุ๊กกินชานมไข่มุกเนี่ยบอกตรงๆบุ๊กไม่เคยแบบว่ากินหมดแก้วเดียวคนเดียวเลยนะคะบุ๊กก็จะกินครึ่งนึงแล้วก็แบ่งให้คนอื่นกินกับอีกครึ่งนึงถ้ามาคนเดียวเราจะไม่กิน แต่ถ้ามาแบบกับเพื่อนหรือว่ากับพ่อแม่กับพี่เนี้ยเราก็จะแบ่งกันอ่ะ <laughs>
เขารู้อยู่แล้วว่าคือแค่
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็ของเต็มตะกร้าแล้วนะคะ ทุกคนดู แล้วเราก็อยู่ข้างกับตู้ไอติม โอ้ยไอติมเยอะมาก แบบว่ารู้สึกอยากกินนะ แต่ว่าเมื่อกี้เรากินชาไข่มุกไปแล้วนะ อย่าลืม นั้นรีบกลับกันดีกว่าก่อนที่จะตะบะแตก ทุกคนตอนนี้คือหิวมากนะคะ หลังจากช้อปปิ้งเสร็จ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเรากลับไปทำอาหารที่บ้านเนี่ย จะต้องได้กินประมาณ สี่ห้าทุ่มแน่เลย เพราะว่าเมนูที่จะทำในวันนี้ก็คือเป็นเมนูลูกชิ้นปลาแล้วก็เส้นปลา ซึ่งมันมีขั้นตอนการทำค่อนข้างเยอะนะคะ บุ๊กก็เลยคิดว่าจะกินข้าวที่ตลาดวิลล่ามาร์เก็ตแถวนี้แหละ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้บุ๊กจะเลือกกินยังไงให้แบบให้ healthy แล้วก็บอกว่าแคลอรี่ไม่สูงมากเนาะ อยากจะบอกว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำอาหารกินเองทุกมื้ออย่างเมื่อเช้าทำเองไปแล้ว เย็นนี้ก็จะกินนอกบ้าน โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ถึงนะคะทุกคนก็ยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรบ้าง เพราะว่าตอนนี้ในหัว blank มาก เดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆแล้วกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ชานมไข่มุกอีกแล้วอะ ร้านนี้ก็เด็ดนะโอ้อยากกินอะเอาไหมไม่เอาดีกว่าอ้วนเนาะ เฮ้ยมีอะไรออกใหม่น้ำตาลไหมไข่มุกนุ่ม อุ้ยน่ากินเนาะไม่เอา เนี่ยเวลาออกมากินนอกบ้านบางทีเราก็ต้องต่อสู้กับจิตใจตัวเองเนาะ เวลาเห็นแบบชาไข่มุก เห็นเค้ก เห็นไอติม เห็นอะไรที่แบบชอบอะ มันก็อยากจะเข้าไปซื้อ แต่เราก็ตั้งสติแล้วก็คิดกับตัวเองว่าเคยกินแล้ว เราไม่ต้องกิน เราไม่จำเป็นต้องกิน ไม่กินก็ไม่ตาย คิดไว้อย่างนี้นะคะ เราจะผอม บอกเลือกเก่ง มาแล้วนะคะ อาหารสำหรับเย็นนี้ก็มีเป็นเกาเหลานะคะ ใส่หมูแล้วก็ผักนี่ หมูล้วนเลย แล้วก็เป็นหม่าล่านะคะ มีไก่แล้วก็ตับด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นข้าวขาหมูค่ะทุกคน อ่าอ่างงกันนะสิว่ากินข้าวขาหมูได้ยังไงใช่ไหม คือข้าวขาหมูเนี่ยบุ๊กสั่งแบบไม่เอาหนังนะคะ จะเห็นว่าเป็นเนื้อล้วนๆเลย แล้วก็ราดน้ำมาน้อยมาก ป้าถามว่าอ๋อสงสัยน้องเขาดูแลสุขภาพอยู่แน่ๆเลยเลยไม่ราดน้ำมานี่ ซึ่งบุ๊กอ่ะก็ไม่ได้กินหมดจานนี่นะคะ ก็จะแบ่งกินกันสองคนเนาะ จริงๆการมากินอาหารนอกบ้านเนี้ยเราก็สามารถเลือกกินให้แคลอรี่ต่ำได้ก็บอกแม่ค้าไปอย่างเช่นข้าวขาหมูก็บอกไม่ราดน้ำหรือว่าเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวก็บอกไม่ใส่กระเทียมเจียวอะไรอย่างงี้ก็จะช่วยลดแคลอรี่ลงไปได้นะคะทุกคน ไปกินกันดีกว่า นี่นะคะ ตอนนี้ทุกอย่างหมดเกลี้ยงเลย แต่ว่าคนที่มาด้วยนางยังไม่อิ่มค่ะ นางอยากกินผัดไทยค่ะทุกคน นี่คือผัดไทยห่อไข่นะคะ บุ๊กก็คิดว่าบุ๊กจะลองชิมสักคำสองคำละกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ ค่ะอยากจะบอกว่าผัดไทยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเมนูที่บุ๊กชอบกินมาก บุ๊กชอบสั่งเป็นผัดไทยวุ้นเส้นค่ะ เพราะแคลอรี่จะต่ำกว่าเส้นจันทร์เนาะ ถ้าใครกำลังไดเอทอยู่แล้วอยากกินผัดไทยก็กินได้นะคะ แต่ว่าลองสั่งเป็นวุ้นเส้นดูอร่อยเหมือนกัน ตอนนี้คือมีความอิ่มมากค่ะทุกคน เกลี้ยงทุกจานเลย เมื่อกี้บอกว่าจะกินไปสามคำใช่ปะสรุปกินไปประมาณเจ็ดคำ <laughs> โอเคกลับบ้านกันดีกว่า ถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้บุ๊กก็กำลังเตรียมทำลูกชิ้นปลาแล้วก็เส้นปลาเก็บเอาไว้กินวันพรุ่งนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะบุ๊กก็จะทำน้ำซุปสำหรับเอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวก่อนค่ะ ก็จะเริ่มจากใส่กระดูกหมูที่ซื้อมาเมื่อกี้ลงไปในน้ำเปล่านะคะ แล้วต่อมาก็ใส่รากผักชีค่ะนี่ ต่อมาก็เป็นหัวไชเท้าและแครอทค่ะ เพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปของเราเนาะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยเกลือค่ะ นี่ก็จะเป็นเกลือสีชมพูนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยบุ๊กใช้เป็นหม้อแรงดันนะคะ หม้อแรงดันเนี่ยมันก็จะทำให้อาหารของเราสุกไวแล้วก็ไม่ต้องเคี่ยวนานด้วยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง ก็จะสุกเปื่อยได้ที่แล้ว ส่วนตัวลูกชิ้นปลาในวันนี้นะคะ บุ๊กก็จะใช้ปลาอินทรีค่ะ แล้วก็ปลาหางเหลือง แต่ปลาหางเหลืองเนี่ยเราต้องถอดเกล็ด แล้วก็ขูดเนื้อปลาออกเอาเอง ซึ่งมันก็จะยากหน่อยเนาะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึง ส่วนปลาอินทรีก็เป็นชิ้นมาเรียบร้อยแล้ว หั่นแล้วก็เอาไปปั่นได้เลยนะคะ ปลาอินทรีอันนี้เนี่ยพ่อซื้อมาให้จากสัตหีบนะคะ โลละ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าต้องซื้อยกตัวเนาะ ซึ่งส่วนหัวอะไรเงี้ยพ่อเอาไปทำต้มยำอะไรเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นเหลือแต่เนื้อล้วนๆนะคะ บุ๊กก็จะเอามาทำลูกชิ้นปลาแล้วก็เส้นปลา อันนี้เป็นที่ถอดเกล็ดปลานะคะ เราจะมาถอดเกล็ดปลากันก่อน ที่ใช้ปลาสองชนิดผสมกันเนี่ยก็เพื่อให้ได้ลูกชิ้นปลาแล้วก็เส้นปลาที่มีความเหนียวนุ่มอร่อยนะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆไม่มีปลาอินทรีหรือว่าปลาหางเหลืองเนี่ยก็สามารถใช้ปลาอย่างอื่นได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลากาย ปลาดอลลี่ ปลาอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีเนาะ ส่วนปลาอินทรีเนี่ยก็จะทำง่ายหน่อยเนาะ เพราะว่ามันเป็นชิ้นแบบเนื้อล้วนๆเลย ก็แค่หั่นแบบนี้นะคะ เรา จะเอาหนังออกด้วย และนี่นะคะก็คือเนื้อปลาอินทรีที่ขูดออกมาจากตัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวบุ๊กก็จะเอาไปรวมกับปลาหางเหลืองแล้วก็ปั่นค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็นำปลาเข้าโถปั่นค่ะนี่ใส่ลงไปเลย และเพื่อให้เนื้อปลาเนี่ยมันเด้งนุ่มหนึบนะคะ บุ๊กก็จะใส่แป้งมันลงไปด้วยค่ะ ก็จะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนี่เลย ใส่ไม่เยอะเนาะ แล้วก็ตามด้วยผงฟูอีกประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ แต่ถ้าใครอยากกินคลีนมากๆไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะ ต่อไปก็ปรุงรสด้วยพริกไทยค่ะ ใส่ลงไปเลย ใครชอบมากชอบน้อยเนาะ แล้วก็ตามด้วยเกลือสีชมพูเล็กน้อยค่ะ และสุดท้ายเป็นรากผักชีกระเทียมนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปปั่นเลยค่ะ ปั่นเสร็จแล้วนะคะ บุ๊กก็จะแบ่งปลาออกเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนนี้ก็จะทำลูกชิ้นปลา ส่วนส่วนนี้ก็เอาไว้ทำเส้นปลาค่ะ ลูกชิ้นปลาบุ๊กก็จะใส่ต้นหอมซอยลงไปนี่ ขอใช้มือเลยนะคะ เพราะว่าล้างมือมาเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็จะเอาเก็บใส่กล่องแช่ตู้เย็นเอาไว้ค่ะ นี่ ส่วนของเส้นปลานะคะ บุ๊กก็จะเอาถุงพลาสติกมาตัดแบบนี้ให้เป็นแผ่นยาวๆนะคะ วางไว้บนเขียงนี้เลย แล้วก็ตักปลาขึ้นมานะคะ วางบนพลาสติกค่ะ นี่ แผ่ให้มันเป็นแผ่นค่ะ แล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็นค่ะ นี่นะคะซุปของเราโอ้ยหอมมากค่ะทุกคนอยากให้ได้กิน อืม ผักเปื่อยหมดแล้วต้มไปทั้งหมด สามสิบ นาทีนะคะ แป๊บเดียวเองใช้หม้อแรงดันนะคะ ลองไปหาซื้อกันได้ แล้วบุ๊กก็จะปิดฝาเอาไว้นะคะ พรุ่งนี้เช้าค่อยเอาไว้อุ่นอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้นะคะบุ๊กก็ทำเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็จะไปอาบน้ำนอนแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะบุ๊กจะมาทำเส้นปลาแล้วก็ลูกชิ้นปลาให้ดู วิธีก็แค่เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วก็เอาไปต้มในน้ำเดือดแค่นั้นเอง เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย